ศิลปะ สาระ ดนตรี
การเคลื่อนที่ขึ้นลงของทำนอง การเคลื่อนที่ขึ้นลงของทำนองคือ ทิศทางการเคลื่อนที่ของระดับเสียงหนึ่งไปยังอีกเสียงหนึ่ง ระดับเสียงของดนตรีจะมีการเคลื่อนที่ในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้เกิดเป็นทำนองเพลง ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นสามแบบดังนี้ หนึ่ง แบบซ้ำเสียง คือ ทำนองจะเคลื่อนที่แบบซ้ำเสียงหรือซ้ำวลีเดิม แบ่งเป็นสองรูปแบบดังนี้ ตัวโน้ตซ้ำเสียงขาขึ้น เป็นการซ้ำเสียงโน้ตแต่ละตัวตามจำนวนครั้งที่กำหนด เริ่มจากโน้ตระดับเสียงต่ำ จนถึงโน้ตระดับเสียงสูง ดังภาพนะครับ โน้ตซ้ำเสียงขาลง เป็นการซ้ำเสียงโน้ตแต่ละตัวตามจำนวนครั้งที่กำหนด เริ่มจากโน้ตระดับเสียงสูงลงมาจนถึงโน้ตระดับเสียงต่ำ ดังภาพนะครับ สอง แบบเรียงเสียง คือ ทำนองจะเคลื่อนที่ไปตามลำดับของระดับเสียง จะเป็นทำนองที่ช้าให้ความรู้สึกที่นุ่มนวล อ่อนหวาน หรือโศกเศร้า แบ่งเป็นสองรูปแบบดังนี้ โน้ตเรียงเสียงขาขึ้น เป็นการเรียงเสียงตั้งแต่โน้ตตัวโดจนถึงโน้ตตัวซอน ดังภาพนะครับ โน้ตเรียงเสียงขาลง เป็นการเรียงเสียงตั้งแต่โน้ตตัวซอนจนถึงโน้ตตัวโด ดังภาพ สาม แบบข้ามเสียง คือ ทำนองจะเคลื่อนที่โดยมีระดับเสียงที่ไม่ต่อเนื่องกัน เป็นการกระโดดขึ้นลงข้ามเสียง เป็นการเคลื่อนที่ของทำนองที่เร็ว จะให้ความรู้สึกสนุกสนาน แบ่งเป็นสองรูปแบบดังนี้ โน้ตข้ามเสียงขาขึ้น เป็นการเรียงเสียงตั้งแต่โน้ตตัวโด แล้วข้ามไปโน้ตตัวมี จากนั้นข้ามไปโน้ตตัวซอน ดังภาพนะครับโน้ตข้ามเสียงขาลง เป็นการเรียงเสียงตั้งแต่โน้ตตัวซอนลงมา แล้วข้ามไปโน้ตตัวมี จากนั้นข้ามไปโน้ตตัวโด ดังภาพนะครับ